สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์จะมาสอนวิธีการตำทำส้มตำเงาะโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ปอกเงาะโรงเรียนกันเลย หน้านี้หน้าเงาะเนาะ เราก็ต้อง มาจัดดัดแปลงผลไม้ก็เหมือนส้มตำ รสชาติก็เหมือนส้มตำผลไม้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพียงแต่ช่วงนี้หน้าเงาะเนาะ เราก็มาดัดแปลงรสชาติ นะคะ เปลี่ยนแปลงค่ะ อ่า อ่า เงาะนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็คว้านเม็ดให้เรียบร้อยนะคะ อ่า นี่เราเราก็ตำพริกกับกระเทียมนะคะ ให้แหลกก่อนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ พี่กาญจน์ก็จะใส่เครื่องปรุงนี่พี่กาญจน์เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะ พี่มีคลิป พี่กาญจน์มีคลิปไว้ให้นะคะ ใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ถั่วพี่กาญจน์ก็หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ นะคะ ตำพอแหลกค่ะ บุบๆนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ กุ้งแห้งของพี่กาญจน์ตัวใหญ่นะ วันนี้จัดหนักค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวแท้ค่ะ พี่กาญจน์จะ มีเจ้าประจำค่ะ อ่า ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว วันนี้พี่กาญจน์ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะคะ เอาแบบ สุขภาพสุขภาพเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ถั่ว วันนี้พี่กาญจน์ไม่ใช้ถั่วนะคะ ใช้เป็นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ สูตรไฮโซเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ อร่อยรับรองเลยค่ะ แซ่บถึงใจจริงๆ เมนูนี้หายากมากค่ะ ยังไม่มีใครทำนะคะ ลอง ลองเพื่อนๆลองไปทำทานดู พี่กาญจน์มีสูตรไว้ใต้คลิปนี้ ไปทำตามได้เลยค่ะ อร่อยมากค่ะ หอมน้ำมะนาวสดค่ะ จัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำยำเนี่ยราดเลยค่ะ เหมือน เหมือนส้มตำผลไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาน่าทานไหมคะ ส้มตำเงาะโรงเรียนค่ะเพื่อนๆ